เรื่องราวในวันนี้ครับคุณผู้ฟังเป็นเรื่องราวของคุณออฟ เรื่องที่คุณออฟเล่าให้ผมฟังเนี่ยมันเกิดขึ้นในพ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า จริงๆแล้วก็ไม่นานมากนะครับเป็นช่วงที่คุณออฟเขาทำงานเซลล์ให้กับบริษัทเอกชนแห่งหนึ่ง เซลล์ที่คุณออฟพูดถึงเนี่ยก็คือเซลล์ขายน้ำมันครับมันไม่ใช่น้ำมันพืชหรือว่าน้ำมันเชื้อเพลิงเติมรถอะไรแบบนั้นนะครับน้ำมันที่เขาขายเนี่ยมันเป็นน้ำมันที่ใช้ในงานอุตสาหกรรมใช้กับเครื่องจักรใช้กับไลน์ผลิตอะไรทำนองนั้นครับ เรื่องที่เกิดขึ้นมันเกิดขึ้นในตอนที่คุณออฟเขามีนัดเซ็นสัญญาซื้อน้ำมันกับบริษัทลูกค้าแห่งหนึ่งบริษัทนี้ครับอยู่ในจังหวัดนครราชสีมา วันที่เกิดเรื่องครับคุณออฟประชุมแล้วก็ present งานกับลูกค้าจนถึงประมาณหนึ่งทุ่มแค่นั้นมันยังไม่พอนะครับหลังจากประชุมเสร็จก็ยังต้องรอผู้บริหารของลูกค้ามาเซ็นสัญญาซื้ออีกในวันนั้นกว่าจะกลับออกจากโรงงานลูกค้าได้ก็เกือบเกือบสามทุ่มแผนเดิมที่วางเอาไว้ก็คืองานนี้เนี่ยน่าจะเสร็จไม่เกินห้าโมงเย็นกลายเป็นว่าวันนั้นผิดแผนไปหมดเลยครับและหากขับรถกลับบ้านในตอนนี้เนี่ยมันจะดึกมากๆแล้วก็อันตรายสุดๆเพราะว่าคุณออฟเองเป็นคนที่ง่วงนอนง่ายครับแล้วก็เคยหลับในลงข้างทางมาแล้วทีหนึ่งด้วย ในวันนั้นครับพอเซ็นสัญญาซื้อกับลูกค้าเสร็จคุณออฟก็โทรรายงานหัวหน้าแต่ด้วยความเป็นห่วงของหัวหน้าครับหัวหน้าเขาก็เลยบอกว่าให้หาที่พักแถวนั้นเนี่ยนอนพักได้เลยค่าใช้จ่ายต่างๆที่เกิดขึ้นเดี๋ยวหัวหน้าจะเป็นคนคุยกับการเงินให้และพรุ่งนี้เนี่ยถ้าถึงบ้านแล้วค่อยอาบน้ำแล้วก็แต่งตัวมาออฟฟิศอีกทีจะเข้างานกี่โมงก็ได้คุณออฟในตอนนั้นจริงๆแล้วก็ไม่ได้อยากพักโรงแรมหรอกนะครับอยากจะกลับบ้านไปเล่นเกมมากกว่า แต่ก็นะมันดึกมากแล้วด้วยใจหนึ่งก็กลัวว่าตัวเองจะขับลงข้างทางซ้ำรอยเดิมคุณออฟเองก็เลยตัดสินใจหาโรงแรมเพื่อเข้าพักในคืนนั้นคุณออฟขับรถออกมาจากตัวเมืองเรื่อยๆครับจนมาเห็นป้ายไฟเล็กๆที่เขียนว่าห้องพักรายวันนั่นแหละครับคือเป้าหมายของคุณออฟคุณออฟจำได้ว่าบนป้ายเนี่ยมันเขียนว่าเข้าซอยไปประมาณสามร้อยเมตรแต่พอเข้าไปจริงๆแล้วเนี่ยเป็นกิโลครับ และทั้งสองข้างทางเนี่ยก็คือป่าหญ้าที่มีต้นหญ้าสูงท่วมหัวคนเลยด้วยถนนทางเข้าก็เป็นลูกรังทั้งทางในตอนแรกเนี่ยเกือบจะเลี้ยวรถกลับแล้วนะครับแต่พอขับรถมาได้สักพักหนึ่งก็เห็นดวงไฟสลัวๆที่ปลายทางคุณออฟก็เลยมั่นใจครับว่าตรงนั้นเนี่ยคือโรงแรมแน่นอน โรงแรมที่คุณออฟเข้าพักครับมันเป็นโรงแรมเล็กๆหรืออาจจะเรียกว่ารีสอร์ทก็ได้นะครับเพราะคุณออฟเห็นโรงแรมนี้มีแค่ประมาณสามชั้นเท่านั้นแล้วก็เป็นตึกเดี่ยวๆตั้งแค่ตึกเดียวเลยด้วยมีโถงอยู่ตรงกลางเปิดไฟสว่างอยู่แค่ชั้นหนึ่งและก็ชั้นสองอะไรจะประหยัดขนาดนั้น ในตอนที่ถึงโรงแรมครับคุณออฟเองเขาก็ไม่ได้คิดมากนะครับคิดว่ามันเป็นโรงแรมต่างจังหวัดคนน่าจะเข้าพักน้อยเพราะว่าตอนนี้ที่ลานจอดรถมีแค่รถของคุณออฟอยู่เพียงแค่คันเดียวเท่านั้นคุณออฟเดินเข้าไปที่ล็อบบี้ครับเห็นพนักงานผู้หญิงร่างกายท้วมๆกำลังนอนหลับแล้วก็ใส่หูฟังที่ต่อกับโทรศัพท์อยู่คุณออฟเห็นแบบนั้นแล้วก็ตั้งใจจะกดกริ่งเรียกนะครับแต่พอเอื้อมมือออกไปปรากฏว่ามีพนักงานอีกคนเดินมาจากด้านหลังของล็อบบี้พอดีคุณออฟก็เลยบอกพนักงานไปครับว่าผมมาเข้าพักแล้วก็ถามราคาห้องพนักงานคนนั้นเขาก็บอกราคาห้องนะครับพร้อมกับเปิดลิ้นชักหยิบกุญแจห้องให้คุณออฟก็ถามกลับไปนะครับว่าต้องเซ็นเอกสารอะไรหรือเปล่าเพราะว่าปกติแล้วการเช็คอินที่โรงแรมเนี่ยทางโรงแรมเขาจะขอพวกเลขบัตรประชาชนที่อยู่และก็เบอร์โทรศัพท์อะไรทำนองนั้นครับเผื่อคนเช่าห้องทำข้าวของเสียหายจะได้ตามตัวถูกแต่พนักงานคนนั้นเขาก็ส่ายหัวแล้วก็พูดกลับมาว่าไม่ต้องก็ได้ในตอนนั้นคุณออฟเองก็ไม่ได้คิดอะไรนะครับไม่เอาก็ไม่เอาคุณออฟมองที่กุญแจห้องแล้วก็เห็นเลขห้องที่กุญแจห้องที่คุณออฟเข้าพักในคืนนี้คือห้องสองหนึ่งสี่ ในตอนที่เข้าห้องมาครับไม่รู้ว่าคุณออฟเองเขาตาฝาดหรือเปล่าคุณผู้ฟังคิดภาพตามนะครับคือประตูห้องมันเป็นแบบสวิตช์ไฟนะครับไม่ใช่แบบคีย์การ์ดสมัยนี้และหลอดไฟกลางห้องเนี่ยมันก็เป็นหลอดขดๆวงๆที่มันเป็นหลอดไส้วงๆเหมือนไส้กรอกอีสานนั่นแหละครับเวลาเปิดไฟไปแล้วสตาร์เตอร์มันจะทำงานก่อนที่ไฟจะติดไฟมันจะกระพริบก่อน สองสาม ครั้งไอตอนที่ไฟกระพริบเนี่ยแหละครับไฟกระพริบครั้งแรกคุณออฟเห็นผู้หญิงคนหนึ่งกำลังนั่งอยู่บนเก้าอี้กระพริบครั้งที่สองคุณออฟเห็นผู้หญิงคนเดิมย้ายไปนั่งบนที่นอนกระพริบครั้งที่สามผู้หญิงคนนั้นมายืนตาเหลือกอยู่ตรงหน้าคุณออฟ แล้วไฟมันก็ติดขึ้นครับคุณออฟถึงกับขยี้ตาเลยนะครับว่าสิ่งที่ตัวเองเห็นเมื่อสักครู่เนี่ยเป็นเรื่องจริงหรือเปล่าหรือว่าตัวเองแค่ง่วงนอนเฉยๆในตอนที่คุณออฟเข้าห้องพักห้องนี้มาครับรู้สึกว่าห้องนี้เนี่ยฝุ่นหนามากๆเหมือนกับไม่ได้ถูพื้นมานานครับไม่ใช่ว่าอยู่ไม่ได้นะครับแต่มันไม่สะอาดเท่าที่ควรหรืออาจจะเป็นเพราะว่าโรงแรมไม่ค่อยมีลูกค้าก็ได้แล้วในตอนเปิดน้ำอาบที่ก๊อกน้ำมันก็มีเสียงลมวิ่งมาในท่อก่อนครับเหมือนในช่วงที่บ้านตัวเองเนี่ยน้ำไม่ไหลเลยคือเปิดก๊อกมาแล้วมันเจอแต่แรงดันลมครับจนเวลาผ่านไปเกือบสิบวินาทีน้ำมันก็ไหลออกมาแต่น้ำที่พุ่งพรวดออกมาในตอนแรกเนี่ยมันมีสีดำๆแดงๆเหมือนกับเป็นน้ำจากบ่อที่มีดินโคลนผสมออกมาด้วยเลยตอนนั้นคุณออฟถึงกับอุทานขึ้นมาในใจเลยนะครับว่าทำไมโรงแรมนี้มันถึงแย่ขนาดนี้ไม่น่าล่ะไม่มีคนเข้าพักเลย และตัวเครื่องทำน้ำร้อนของโรงแรมนี้ครับมันก็เป็นแบบเก่าแบบเก่าที่ตัวเครื่องสีขาวแต่ว่าขาวจนเหลืองหมดแล้วนะครับและยิ่งไปกว่านั้นเนี่ยมันไม่ใช่ระบบไฟฟ้ามันคือเครื่องทำน้ำร้อนแบบระบบแก๊สแล้ววันนั้นเนี่ยก็เป็นวันที่อากาศเย็นมากๆด้วยขนาดน้ำประปาธรรมดายังสกปรกขนาดนี้คุณออฟเองเขาก็ไม่กล้าใช้เครื่องต้มน้ำร้อนเครื่องนี้หรอกนะครับกลัวว่ามันจะมีอะไรพุ่งออกมาลวก ในตอนที่คุณออฟเข้านอนแล้วครับคุณออฟก็ปิดไฟทุกดวงจนหมดเหลือเพียงแค่ไฟทางตรงหน้าห้องน้ำเผื่อที่จะลุกไปเข้าห้องน้ำในตอนกลางคืนแต่ในระหว่างที่คุณออฟกำลังนอนอยู่ครับเสียงแปลกๆมันก็ดังขึ้นมาจากทางเดินด้านนอกห้อง มันเป็นเสียงของคนร้องเพลงอยู่ในลำคอและเสียงที่ได้ยินที่ทางเดินคุณออฟก็ได้ยินเขาพูดขึ้นมาว่า อยู่ห้องไหนนะสองหนึ่งสอง สองหนึ่งสามคุณออฟลืมตาขึ้นมาในทันทีครับพร้อมกับคำถามต่างๆนานามากมายในหัวเสียงของใครวะใครมันมาเล่นเคาะประตูห้องคนอื่นตอนนี้สองหนึ่งสอง สองหนึ่งสามและถ้าสองหนึ่งสี่ก็คือห้องห้องนี้นี่นาในตอนนั้นคุณออฟคิดว่าเป็นแขกที่มาเข้าพักที่โรงแรมหรือเปล่า แต่ก็ไม่เป็นไรหรอกหากเคาะประตูที่ห้องนี้เขาเองก็น่าจะเคาะผิดห้องแล้วก็เข้ามาไม่ได้ด้วยเพราะว่าก่อนนอนคุณออฟล็อกประตูห้องเรียบร้อยแล้ว แต่คุณออฟกลับได้ยินเสียงเปิดประตูห้องดังสวนขึ้นมาในทันทีหลังพูดจบมันไม่น่าเป็นไปได้นี่เพราะว่าก่อนนอนเนี่ยคุณออฟล็อกประตูเรียบร้อยแล้วและไม่นานนักไฟที่ห้องของคุณออฟก็ติดติดดับดับเหมือนกับว่าสตาร์เตอร์มันทำงานเหมือนกับตอนที่เปิดไฟห้องนี้ครั้งแรกเลย ไฟในห้องมันกระพริบครั้งแรกคุณออฟเห็นผู้หญิงคนหนึ่งยืนอยู่ที่หน้าห้องน้ำไฟกระพริบครั้งที่สองผู้หญิงคนนั้นเขามายืนอยู่ที่ปลายเตียงคุณออฟและพอไฟกระพริบจนติดในครั้งที่สามผู้หญิงคนนั้นก็หันหน้ามามองทางคุณออฟ ภาพตรงหน้าของคุณออฟตอนนี้มีผู้หญิงผมสั้นหน้าขาวตาโตยืนจ้องหน้าแล้วก็ยิ้มให้คุณออฟที่มุมปากใช่แล้วครับเป็นผู้หญิงคนเดียวกันกับที่เช็คอินเข้าห้องพักให้คุณออฟแต่หน้าตาของผู้หญิงคนนี้มันต่างจากตอนที่คุณออฟเจอที่ล็อบบี้อย่างชัดเจนหน้าของผู้หญิงคนนี้ขาวซีดคือซีดจนออกม่วงๆเลยด้วยซ้ำคุณออฟเห็นแบบนั้นแล้วหัวใจก็แทบจะหยุดเต้นเลยร้องตะโกนออกมาเสียงดังผู้หญิงตรงหน้าคุณออฟเขาก็หัวเราะใหญ่เสียงหัวเราะของผู้หญิงคนนั้นทั้งเล็กและก็แหลมมากๆคือแหลมจนแสบแก้วหูไปหมดคุณออฟได้ยินผู้หญิงคนนี้เขาพูดว่า เมื่อไหร่จะเจ๊งสักทีวะยังมีคนมาเข้าพักอีกเหรอเนี่ยพอผู้หญิงคนนั้นเขาพูดจบเขาก็หัวเราะใหญ่เลยครับเหมือนกับสะใจที่คุณออฟกลัวมากๆทั้งๆที่ตอนนั้นคุณออฟก็ไม่ได้ทำอะไรให้เธอเลยด้วยคุณออฟนั่งร้องโวยวายแล้วก็เอามือบังหน้าบังตาและไม่นานนักคุณออฟได้ยินเสียงเรียกว่าคุณ คุณ พอลืมตาขึ้นมาคุณออฟก็เห็นผู้หญิงคนหนึ่งยืนอยู่ตรงหน้าพร้อมกับเอาไม้กวาดในมือเนี่ยสะกิดคุณออฟคุณออฟจำได้ครับว่าผู้หญิงร่างท้วมคนนี้คือพนักงานของโรงแรมที่คุณออฟเห็นนอนหลับอยู่ที่ล็อบบี้ในตอนแรกผู้หญิงคนนี้เขาก็ตั้งคำถามแปลกๆใส่คุณออฟเขาถามคุณออฟว่าคุณเข้ามาในห้องนี้ได้ยังไงเข้ามาตั้งแต่เมื่อไหร่ ด้วยความที่คุณออฟยังเบลอๆครับเจอคำถามแบบนี้เข้าไปถึงกับเบลอหนักกว่าเก่าอีกคุณออฟก็เลยตอบไปครับว่ามาเช็คอินแล้วก็เข้าพักปกติเนี่ยแหละตอนที่เช็คอินยังเห็นคุณนอนหลับอยู่ที่ล็อบบี้เลยพอดีมีผู้หญิงอีกคนเดินมาพอดีผมก็เลยเช็คอินกับผู้หญิงคนนั้นซึ่งผู้หญิงคนนั้นเนี่ยไม่ใช่คนอย่างแน่นอนเพราะว่าเมื่อกี้เขาเป็นผีมาหลอกผม พอพนักงานเห็นคุณออฟพูดแบบนั้นแล้วก็หน้าเสียเลยครับบอกคุณออฟกลับมาเพียงสั้นๆเขาถามกลับมาว่าคุณจะพักที่นี่ต่อไหมถ้าไม่งั้นก็ลงมาคุยกันข้างล่างตอนนั้นคุณออฟเองเขาก็คิดนะครับถามมาได้แล้วใครมันจะไปพักต่อ คุณออฟรีบเก็บสัมภาระทุกอย่างยัดใส่กระเป๋าครับแล้วก็เดินลงไปที่ล็อบบี้พร้อมกับบอกพนักงานไปครับว่าขอเช็คเอาท์เลยแล้วกันแล้วก็พูดด้วยความโมโหไปนะครับบอกกับพนักงานผู้หญิงคนนั้นเข้าไปว่าฝากบอกเจ้าของโรงแรมด้วยว่าทำบุญโรงแรมบ้างแล้วก็ทำให้บ่อยๆเลยด้วยนะ ซึ่งพนักงานคนนั้นก็ได้แต่ก้มหน้าแล้วก็พูดขอโทษคุณออฟคุณออฟเองในตอนนั้นก็สงสารนะครับรู้ทั้งรู้ว่าพนักงานคนนี้เขาไม่ผิด แต่ก็ช่างมันเถอะครับคุณออฟรีบขับรถกลับบ้านตอนนี้เนี่ยแหละแล้วก็ไม่ได้กลัวการหลับในจนลงข้างทางแล้วด้วยเพราะว่าตอนนี้เนี่ยตาค้างและตามันก็ค้างยันเช้าอีกวันหนึ่งเลยด้วย ในตอนที่คุณออฟกลับถึงออฟฟิศครับคุณออฟก็เล่าเรื่องนี้ที่เจอให้กับเพื่อนๆฟังซึ่งหลังจากเพื่อนๆฟังก็มีแต่คนขำนะครับคือไม่ใช่ว่าพวกเขาไม่เชื่อนะครับแต่อาจจะเป็นเพราะว่าพวกเขาฟังเป็นเรื่องตลกซึ่งคุณออฟก็ยืนยันนะครับว่าคุณออฟเห็นจริงๆแล้วก็เจอจริงๆแถมยังเจอตัวเป็นๆเลยด้วย หลังจากนั้นครับน่าจะประมาณหนึ่งเดือนได้คุณออฟเองก็มีโอกาสไปที่โรงงานลูกค้าแห่งนั้นอีกครั้งหนึ่งครับก็คือลูกค้าที่ไปเซ็นสัญญาเมื่อครั้งก่อนที่โคราชนั่นแหละครับแต่ครั้งนี้คุณออฟไปกับหัวหน้าหลังจากเสร็จธุระที่โรงงานลูกค้าแล้วครับในตอนนี้กำลังขับรถกลับบ้านคุณออฟก็ขับผ่านซอยของโรงแรมแห่งนี้อีกครั้งนะครับแล้วก็ชี้ให้หัวหน้าดูหัวหน้าเขาก็แซวนะครับพูดกับคุณออฟว่ากูก็อยากเห็นเหมือนกันตั้งแต่เกิดมากูก็ไม่เคยเจอผีเลยคุณออฟก็เลยหักหัวรถเข้าซอยนั้นทันทีเลยครับแล้วก็ตรงเข้าไปที่โรงแรมแห่งนั้นซึ่งในตอนนั้นคุณออฟก็ไม่ได้กลัวแล้วนะครับแล้วก็เวลาตอนนั้นเนี่ยมันแค่หกโมงเย็นเองด้วยคือฟ้ามันยังไม่มืดด้วยแหละครับ พอไปถึงโรงแรมครับคุณออฟก็เจอพนักงานผู้หญิงคนเดิมเลยคุณออฟก็เลยถามเขาไปครับว่าจำผมได้หรือเปล่าคนที่มาเช่าห้องพักเมื่อเดือนก่อนแล้วก็เจอผีแล้วก็เช็คเอาท์กลับตอนตีหนึ่งพนักงานคนนั้นเขาก็พยักหน้าครับคุณออฟก็เลยบอกไปครับว่าช่วยยืนยันกับหัวหน้าให้หน่อยว่าเขาเนี่ยเจอผีจริงๆและพนักงานคนนั้นเขาก็พยักหน้าอีกครั้งครับพร้อมกับบอกหัวหน้าคุณออฟไปว่า วันนั้นเนี่ยเขาอยู่เวรคนเดียว ก็คือทั้งโรงแรมเนี่ยมีพนักงานกะดึกก็คือเขาคนเดียวครับ ส่วนผู้หญิงตัวเล็กๆที่คุณออฟเจอ เขาบอกว่าน่าจะเป็นผีภรรยาน้อยของเสี่ยเจ้าของโรงแรม ซึ่งเขาเองเนี่ยก็เคยเป็นพนักงานที่นี่เหมือนกัน ภายหลังตัวผู้หญิงคนนั้นเขาเสียชีวิตเพราะว่ามีปากเสียงกับเสี่ยแล้วก็เมียหลวงของเสี่ย และก็เสียชีวิตที่โรงแรมแห่งนี้ด้วย ในตอนแรกครับคุณออฟเห็นพนักงานพูดมาแบบนี้ก็แอบตกใจนะครับ เล่นเหล้าซะหมดขนาดนี้ ไม่กลัวว่าจะกระทบกับหน้าที่การงานของตัวเองหรือยังไง หรือว่าตัวคุณออฟเองพูดกดดันเขาเกินไป แต่พนักงานคนนั้นเขาก็บอกครับว่าเขาพูดได้ เพราะว่าเขาจะทำงานที่นี่อีกแค่อาทิตย์เดียวเท่านั้น เพราะว่าสิ้นเดือนนี้เนี่ยโรงแรมแห่งนี้ก็จะปิดตัวแล้ว แล้วตัวเขาเองก็ไปสมัครงานที่โรงงานปูนไว้แล้วด้วย รอเวลาแค่เริ่มงานใหม่เท่านั้น พอรู้แบบนั้นแล้วคุณออฟกับหัวหน้าก็กลับครับ ไม่มีอะไรติดใจเกี่ยวกับโรงแรมแห่งนี้อีกแล้ว อีกทั้งคุณออฟเองยังมีหัวหน้าเป็นพยานด้วย และหลังจากนั้นเนี่ยหากไม่จำเป็นจริงๆ คุณออฟเองก็จะไม่นอนโรงแรมข้างทางเลยครับ กลัวว่าจะเจอเซอร์ไพรส์แบบนี้อีก เรื่องราวนี้ครับคุณผู้ฟังต้องบอกว่าแทบจะไม่ต้องสรุปอะไรแล้วนะ เพราะว่าตัวเนื้อเรื่องของคุณออฟเนี่ยค่อนข้างจะเฉลยทั้งหมดอยู่แล้ว แน่นอนแหละครับ วิญญาณผู้หญิงคนนั้นเนี่ยถ้าถามผมนะคุณผู้ฟัง ผมคิดว่าเขาเสียที่นั่น แล้วตัวเขาเองเนี่ยค่อนข้างที่ยังจะอาฆาตอยู่นั่นเองครับ มีบทสนทนาบทหนึ่งที่เขาพูดขึ้นมาก่อนที่เขาจะหายตัวไปอย่างลึกลับ ก็คือคำว่าเมื่อไหร่ที่นี่จะเจ๊งสักที ผมคิดว่านะครับวิญญาณของผู้หญิงคนนั้นเนี่ยอาจจะสิงแล้วก็เครียดแค้นเจ้าของโรงแรมนี้มากๆ ถึงได้มาอวยพรแบบนั้นนั่นเองครับ เขาอาจจะรอวันที่โรงแรมนี้ปิดตัวลง เขาถึงไปผุดไปเกิดได้ หรือตัวเขาเองครับ อาจจะถูกแรงแค้นของเขาจองจำอยู่ที่นั่นอีกนานเท่านาน และนี่ก็อาจจะเป็นอีกหนึ่งเหตุผลนะครับที่โรงแรมนั้นปิดตัวลงเนาะ ก็อาจจะเป็นเพราะว่าดวงวิญญาณดวงนี้แหละทำให้ไม่มีลูกค้าเข้าพักเลยครับ และใครเข้าพักเนี่ยก็จะเจอแบบเดียวกันกับคุณออฟ ทำให้คนแถวนั้นเนี่ยเขาปากต่อปากกันหรือเปล่า ยิ่งไปกว่านั้นครับ สมัยนั้นเนี่ย location โรงแรมมันค่อนข้างแย่เนาะ ต้องบอกว่ามันไม่ค่อยสะดวกสบายเหมือนสมัยนี้ ไม่ได้มีหน้าร้านออนไลน์เหมือนสมัยนี้ หรือไม่ได้มีแอปจองโรงแรมเหมือนสมัยนี้ โรงแรมอยู่ลึกเข้าไปแบบนั้น โดยที่มีการโปรโมทเพียงแค่ป้ายเล็กๆหน้าปากซอยเนี่ย อาจจะเป็นหนึ่งจุดครับที่เป็นการตลาดยอดแย่ที่ทำให้โรงแรมแห่งนี้ต้องปิดตัวลงนั่นเองครับ และคุณผู้ฟังล่ะครับ คิดว่าดวงวิญญาณของผู้หญิงคนนี้จะต้องอยู่ตรงนั้นอีกนานไหม หรือหากโรงแรมปิดตัวไปแล้วจริงๆครับ ตัวเขาเองจะได้ไปผุดไปเกิดหรือเปล่า คุณผู้ฟังคิดยังไงครับ สามารถคอมเมนต์ลงที่ด้านล่างได้เลยนะครับ ผมและทีมงานรออ่านคอมเมนต์ของคุณอยู่ และหากคุณผู้ฟังท่านใดมีเรื่องราวหลอนๆเกิดขึ้นในชีวิตนะครับ สามารถทักมาเล่าให้พวกเราฟังได้ที่แฟนเพจของ ร้อยแปด เรื่องหลอน เดี๋ยวผมจะปักหมุดแฟนเพจไว้ให้ที่คอมเมนต์ด้านล่าง ผมและทีมงานรออ่านเรื่องราวของคุณอยู่ และสำหรับวันนี้ครับคุณผู้ฟังผมต้องขอบคุณมากๆนะครับที่ฟังกันจนจบ ไว้เจอกันใหม่กับ ร้อยแปด เรื่องหลอนใน episode หน้า ขอให้คืนนี้เป็นคืนที่ดีนะครับ